โยนทิ้งไปเรื่องในอดีต หากเธอคิด ว่าฉันสำคัญต่อเธอ มารักกัน เอาปัจจุบันให้ดีเลิศเลอ
ชมครับนี่คือบรรยากาศในร้าน
เสมอ
ชำรุนรัตน์ศอกแคนะครับ
ฉันรักเธอ เธอก็รักฉัน
โอกาสปีใหม่นี้นะครับ
รัก
มาซื้อได้เลย
ใจ
สวัสดีปีใหม่นะครับ
ชีวิต ชื่นสดใส
มีขายครบนะครับ
ต้องการซึ่งกันและกัน ความรัก ร่วมใจ สู้ฝ่าฟัน สองเราจะสุขสันต์ ลองคู่กันนิรันดร
ชมกันเลยครับนี่คือบรรยากาศในร้านนะครับร้านจำรูญรัตน์บ้านศอกแคนะครับ
ไม่ใช่
ปีใหม่แล้วนะครับมาซื้อรองเท้าให้กับบุตรหลานของท่านนะครับมีมากมาย หลากหลายชนิดให้เลือกกันอย่างจุใจกันไปเลย
เพราะฉะนั้นก็เป็นผู้ตกกับเป็นคน
สินค้า
เอากับก็ เรียนอยู่ในคิวกันต่อไปกับรองว่า
เครื่องใช้ไฟฟ้ารองเท้านักเรียนนะครับมีกันครบกันที่นี่
ร่องสำหรับวันนี้ก็
ร้านชำรุนรัตน์บ้านศอกแขนะครับ นี่ก็แผนกเครื่องเขียนนะครับยังมีเยอะแยะมากมายนะครับเครื่องเขียนคลิปจบ
มารวม จะรวมมีว่า
มีหลากหลายให้ท่านเลือกนะครับมาที่นี่ที่เดียวเรามีขายครบกันที่ ท่านต้องการกันเลยนะครับ
ก็กับตัวให้
ยังมีอีกนะครับด้านในยังมีอีกนะครับ
ให้การตัดโต้กันมา
อุปกรณ์นะครับ
ตัวเจ้า
เตาแก๊ส ยางในรถนะครับมีทุกอย่าง
การทุ่มขอโทษไปเดี๋ยวนะ เราได้ดังไม่คาดไม่บุกเตา ทำจริงจริงๆก็คุยกันเลยว่า
มีทุกบรรยากาศมีทุกอย่างที่คุณต้องการนะครับ อ้าวไปดูอีกห้องหนึ่งครับ
จะให้
นี่อีกห้องหนึ่ง
รับรู้กัน
แผนก
ภูมิปัญญาหรือว่า
ยา
เวลาที่ใจดีมาช่วยเหลือเครื่องงานตรงกับรายการของผม
ของฝันปีใหม่ มีทุกอย่างนะครับตุ๊กตา รถจักรยาน มีให้เลือกมากมาย
ตั้งตุ้ม ไปต่างจังหวัดไปถึงกรุงเทพมา
เครื่องใช้ไฟฟ้า
ด้วย
หม้อหุงข้าว
ได้ก็ กับนะ เป็นของเพลงที่ไหว
อุปกรณ์ต่างๆ
เป็นที่แบบสดสะอาดนะครับไม่มีการ
เบ็ดเตล็ด
ไม่หัน
มีครบครันนะครับที่นี่
ลากผู้ตายลัก
สายไฟนะครับมีทุกเบอร์นะครับอุปกรณ์ไฟฟ้า
มา รู้จักกันหมดก็ผลิตก็ ชนิดไม่ก็คือชนิดคั่วกลิ้งกับสีจุดๆกับนะ ก็ติดต่อประสานกันได้
รถจักรยานหนูๆน้องๆยังมีนะครับ
ต่างๆก็มี ไล่ลาดของ ยานี่กับ
มีให้ท่านเลือกมากมาย
จัด จับ ผมคุยกับท่านที่
มีทุกอย่าง
ใจ อยากจะตั้ง ก็มากหรือน้อยกระตู้ไปตีช่องเบอร์เนี้ยกับเบอร์เด็กก็085กับ8816130เบอร์ตีช่อง
มีห้องหนึ่งนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆนะครับตะ
เบอร์ก็ 0886816878 กับนะนี่คือเพลงน้องถุงน้องยา
ปูมีครบครันเลย ครับ
กับกีตาพระจาหรือน้องยาน้องอินกับนะ เจ้าที่ช่องก็เป็นสถานที่บ้านพักหรือว่า
ผ้าขนหนูนะครับ ไม้งาม
โรงแรมรีสอร์ทกับเอ็มเดียวกันทั้งสามที่ อยู่เนี่ยกับนะ เอ็มเดียวกันหมดเราบางคนก็เหยียบมาเนื้อบางคนเหยียบบ้านพักบางคนเหยียบโรงแรม
นี่ครับคือบรรยากาศนะครับในร้าน
ก็โคตรนี่แนะนำให้ถ้ามีเวลาจะพักผ่อนก็
จำรูญรัตน์บ้านตรอกแคนะครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
เป็นก็ชั่วคราวหรือว่าตลอดคืน
ด้านในด้านนอกด้านหน้า
เดือนได้กันได้หมด คุยกันได้ก็โรงแรม
ชมกันเลย
บ้านพักกับมูเดินลืบครับก็อยู่ที่ควนรังวังอ่างติดนนเอเชียกว้างนุ่นโอกตรงนั้นนะข้าวมาต่างถนนปันรถนะตาเตยชนประธานข้างล่างก็ได้ครับ มีช่อง ทางกับนะ ข้างหน้าก็ได้ครับเข้าไปข้างในเร็วมีที่จอดรถนะครับก็อำนวยความสะดวกง่ายกับฐานยางกว้างกว้างปลอดภัยแล้วครับนะปักขึ้นห้องเร็วมีต่างอาหารต่างเครื่องดื่มมือคุณบอกว่าอยากจะได้อาหารมือเจ้ามือเตียงมือเย็นอันนี้ก็เป็นเที่ยวก็รับ มันบอกว่าโอ้ยเป็นเบ้นั้นไอ้กลุ่มมันไอ้เป่งเป้งนั้นไอ้ปวดดีปวดร้ายนั้นกันยังปี นะครับบริหารจัดการโรงเรียนมูเดินลืบนี่ครับก็โดยก็น้องชินนักฤทธิ์กับหนาชั่วเลยน้องบ่าวนะกับโทรห้ากันได้กับกด094 094แล้วก็1900กับโทรกันกับนะเขากับคุยสักเจ้ากันต่อไปแล้วก็ฟังเพลงกันนะ ทุกจำรานมีจิกหรือว่าโบใจติดมีมิตรกับมี